เผลอแป๊บๆก็เข้าสู่ช่วงเชฟซัมเมอร์
ฮะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ลิ้นเป็นอะไรกลับมาก่อน
ใกล้ถึงซัมเมอร์แล้วก็เลยดึงโทนสีซัมเมอร์ซัมใจมาให้สวยมาก
แต่ยังไม่พอไงเราเป็นคนโลภเราก็ใส่หลาย ๆ สี
ใครจะสั่งหมวกระบุโทนสีมาได้เลยนะ มีหลายเฉดสีมาก
อย่างใบนี้ต้อนรับซัมเมอร์อยากได้แบบสดชื่นสดชื่นอย่างทรงผมก่อนวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน
ดู
ฟูมาเลย ใส่เขียว turquoise ลงไปด้วย
ก็ว่าจะพอแล้วแต่เพื่อนๆในไลฟ์บอกว่าตัดด้วยสีชมพูหน่อยพี่วลีก็ได้ก็ได้ก็ใส่ไปเลย <laughs> วลีไลฟ์สดทาง TikTok 2 ทุ่มเป็นต้นไป สามารถมาแย่งชิงหมวกสวยๆหน้าไลฟ์ที่ทำสดๆ หรือว่ามาช่วยดีไซน์เลือกสีหมวกก็ได้นะ เสร็จแล้วสวยมาก ดอกไม้ของฉัน
ซัมเมอร์สุดๆ จุ่มลงไปเลยฟึบโอ้โห สีดูติดที่หมวกหมดเลยนะ สีดีมาก ของแบรนด์วลีเองนี่
ยูฮ
เห็นแล้วอยากใส่ไปทะเลเลยอะ
ู bucket มันจะมียืดขอบๆบ้างเล็กน้อย
เพราะว่ามันเป็นการจุ่มหมวกลงไปในน้ำนะทุกคน รับสอนเวิร์กช็อปนอกสถานที่และออกบูธอีเวนต์ต่างๆด้วยนะคะ ยังไงก็
ทักมาเลย